สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ ตอนเช้าของแม่กับสายๆ ละจ้ะพี่น้องค่ะ ข้าวยังบ่ทันได้กินค่ะพี่น้อง อันพ่อเนเน่ ป้าป้าสาวๆ เลิกงานออกเช้ามาซื้อก๋วยจั๊บมาให้พี่น้องจ๋า ซื้อก๋วยจั๊บแม่ ก็เลยว่าจะกินก๋วยจั๊บตอนเช้าค่ะพี่น้อง อาหารเช้าแม่ก็คือก๋วยจั๊บนี่แหละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวมื้อนี้แม่จะทำสาคูข้าวโพดค่ะพี่น้อง ของหวาน สาคูมีอยู่หน่อยนึง แล้วก็ข้าวโพด นี่ค่ะ ข้าวโพดดิบแกะมาแล้ว เห็นอยู่ในตู้เย็น ก็เลยว่าจะทำสาคูข้าวโพดกินซะหน่อยพี่น้องคะ ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ เฮ็ดกินหน่อยๆ นี่แหละจ้ะ เฮ็ดกินเองเอาเจาะนี่แหละค่ะ แต่ว่าขอกินข้าวก่อนละกัน หิวข้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องเนเน่บ่ได้ไปโรงเรียนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ตัวร้อนค่ะ ตัวฮ้อนนะ ตัวฮ้อน ก็เลยไม่ให้ไปโรงเรียนวันนี้ หยุดดูอาการก่อน เป็นจังใดมื้ออื่นพุ้นละจังจะให้ไป เมื่อคืนนี่สีโตสีฮ้อนๆ เนาะ พอเช้ามากะปกติแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่โตฮ้อน ก็เลยให้ดูอาการก่อน แซ่บอยู่เด้อค่ะร้านนี้ ร้านนี้ก็กินบ่อยอยู่ อร่อยอยู่จ้ะ ก๋วยจั๊บ จะได้บ่มีผักเนาะ ลองชิมดู แบบบ่ต้องปรุงเลยอ่ะพี่น้อง อร่อยอยู่ค่ะ แล้วแม่จะไม่ปรุงหรอก เผื่อสาวๆ กินด้วย เผื่อสาวๆ อยากกินนำแม่ ตอนแรกว่าจะไปกินเฝ้าสาวๆ พี่น้อง อ่ะ ไม่ไปแล้วแหละ นั่งกินตรงนี้แหละแป๊บหนึ่ง รีบกิน กินแล้วก็จะไปต้มข้าวโพดสาคูกัน อร่อยอยู่ค่ะ อร่อยดีอยู่ ก๋วยจั๊บ อาหารเช้าแม่ก็ง่ายๆ เนาะค่ะมื้อนี้ สาวๆ ก็กินโจ๊กไป ให้หมูหลายๆ พี่น้อง
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นคนแก่หรือเป็นเด็ก เป็นยายแก่ พี่โฟมเห็นไหมครับ เห็นอะไรครับ
คนจ้องมองหลายรอบ
อร่อยดีค่ะ เดือดก้อนใหญ่เลยพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าจะไปทำของหวานก่อนนะคะ พี่น้องตั้งหม้อไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาสาคูเทใส่ก่อนเนาะพี่น้อง ทำของหวานก่อนนะคะ นี่ เอาสาคูเทใส่ก่อนเนาะแบบนี้ นี่ค่ะ ไม่ทำเยอะค่ะ พี่น้องเฮ็ดหน่อยๆค่ะ ไม่ทำเยอะ คน คนไปเรื่อยๆกันเนาะพี่น้องจ๋า บ่เฮ็ดหลายหรอกค่ะทำน้อยๆ กินเองผู้เดียวเดี๋ยวเราจะไม่มีใครกินด้วย <laughs> แม่ก็จะคนไปเรื่อยๆก่อนเนาะให้มันแตกก่อน ว่าแล้วก็ไม่ได้กินหวานข้าวโพดโดนเลยได้พี่น้องข้าวโพดสาคูเนี่ยจริงๆมักกินเด้อค่ะ เราก็ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ไม่ได้เฮ็ดกินโดนล่ะ เฮ็ดแล้วก็คือฮอดยายทองอยู่หนองคายเด้ ยายทองมาเฮ็ดของหวานให้ลูกกิน ลูกอยากกินหยังเพิ่นเฮ็ดให้เบิดขอแต่เอ่ยปาก กลับไปเมื่อกี้ลูกอยากกินหยังโอ้ยจัดให้ลูกเบิดทุกอย่างทุกแนวขอแต่เอ่ยปากพี่น้องเอ้ย ขอแต่ไปซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ด <laughs> คนมักเฮ็ดเนาะแม่ใหญ่อยู่บ้านเลามักเฮ็ด เฮ็ดแล้วเห็นเฮากินหลายเลาก็ปลื้มเด้บัดนี้เลาก็ภูมิใจเลาก็มีความสุข เฮ็ดล่ะ บางเทื่อลูกกินไป ถ้วยหนึ่งแล้วลูกอิ่มแล้ว ก็มาว่าเอ้าคือกินน้อยแท้ว่าซั่นลูกก็ต้องไปตักมากินอีกถ้วยหนึ่งยิ้มเป้ยเป้ยซะเด้บาดนี้ เห็นลูกกินหลาย ความสุขของแม่เนาะพี่น้อง นิดนิดหน่อยหน่อยๆความสุขของแม่ ถ้าไม่ทำอะไรเสียหายก็ ถ้ามันไม่เสียหายมากมายก็เฮ็ดให้เพิ่นซะ ถึงเฮาสิอิ่มปานใดก็ได้เฮาก็ต้องฝืน กินให้เพิ่นซะเพิ่นสิได้มีความสุข <laughs> แม่ก็จะคนไปเรื่อยๆกันเนาะพี่น้องจ๋า จะพึ่งแอลเด้อสาวๆ อย่าพึ่งแอลแม่นะ เอ้า ว่าเฮ็ดสาคูหน่อยๆมันคือหลายแท้ละบัดนี้ <laughs> เกือบเต็มหม้อเลยพี่น้อง ว่าเฮ็ดหน่อยๆก็หลายอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะเพราะนางผุขึ้นมาก็หลายเติบอยู่ พี่น้องจ๋านี่ค่ะข้าวโพดดิบค่ะ เทใส่แบบนี้เลยเนาะเทใส่แบบนี้เลยค่ะปนกันเลยไปเลยค่ะผสมกันเลย แม่จะมาเฮ็ดแยกด้วยค่ะพี่น้องเฮ็ดกินเอง ไม่ทำแยก ทำแบบนี้เลยง่ายๆ อ่ะ รอให้ข้าวโพดสุกก่อน ไปแล้วเหรอคะใส่น้ำตาลกันด้วยพี่น้อง ใส่ไปแล้วล่ะ2 รอบ ใส่ทีละหน่อยบ่ใส่หลายหรอกพี่น้องค่ะใส่แล้วก็ซิมเบิง ไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ ใส่น้ำกะทิลงก็ได้พี่น้อง ใส่น้ำกะทิลงไป แม่จะเฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดบ่ตามสูตรดอกค่ะ ทำสไตล์ของแม่นี่แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวนางอืดนางกะสิอันนี้เนาะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ สาคูข้าวโพดแม่เสร็จแล้วค่ะ อันที่เห็นเป็นสีขาวๆมันขาวเกินไปเนี่ยก็คือ ใส่น้ำกะทิหลายเกินไปเลยค่ะพี่น้อง <laughs> แม่ลืมกา แม่ลืมกาเอาลืมวัดว่าไอ้สาคูกับข้าวโพดมันหน่อย บีบ น้ำกะทิใส่ซะ เบิดขวดเลยพี่น้องเบิดป่องหน่อยนึงเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอร่อยเหมือนเดิมจ้ะ โอเคค่ะแม่ไปทำให้สาวหน่อยก็ได้แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าแม่จะกินเลยเด้อค่ะบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋าหวานข้าวโพดแม่ค่ะ เบิ่งดูฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง จะกินแล้วเด้อค่ะแม่จะกินแล้วแม่ก็อยากกินคือกันกินข้าวเพิ่งอิ่มก็จะไม่กินหวานอีกล่ะ กินของข้าวไปไม่กินของหวานก่อนบัดนี้
มันด้วย
แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บฮ้อนพร้อม
เค้กและเครื่องดื่มแสนอร่อย
น้ำส้มครับ
น้ำแครอทค่ะกาแฟ
สาคูข้าวโพดแม่ ไม่ได้กินโดนละมากินอยู่ได้นี่ ไม่หวานมาก หวานพอดีพอดี
เค้กของคุณ
โอ้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนพร้อมแซ่บพร้อมบัดนี้
มันเหนียวเคี้ยวยากจัง
คุณเข้าใจผิดนี่หมวกผม
มาเด้อถ้าผู้ใดจะมาเอาอ่ะ เอาถ้วยเอาซ้ำมาตักเอาเด้อพี่น้อง
น้ำสตรอเบอรี่
ถึงหน้าตาจะบ่เป็นแต่กินแต่ว่ากินเข้าไปก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ
ว้าวอร่อยขอน้ำองุ่นด้วย
ถึงสีสันหน้าตาไม่น่าอร่อยแต่กินเข้าไปก็อร่อยอยู่นะ ได้อยู่เพราะหาอยากอยู่จ้ะ รถก็หลายหลาย แล่นไปแล่นมา มากินของหวานเฝ้าสาวๆ
หยุดรอได้แล้วนะ
ผู้โดยสารเครื่องบินตกหลุมอากาศโปรดอย่ากังวลนะคะ
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
เดี๋ยวที่เหลือก็จะ เอาใส่ถุง เอาให้ใส่ถุงเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นหวานเนาะเฮ็ดเป็นของหวาน เป็นไอติมอ่ะ รอให้นางหายเย็นก่อน ให้สาวน้อยนอนก่อน
ผู้โดยสารเครื่องบินตกหลุมอากาศห้องน้ำไม่พร้อม
ค่อยออกมาทำ
ขอนั่งลงและเข็มขัดด้วย
อร่อยอยู่ค่ะ
เฮ้ยวินนี่ช่วยให้สงบลง
เมื่อคืนนี่สั่งกระติกน้ำให้น้องเน่ๆไหมนางอยากได้ไหมพี่น้อง แม่สั่งกระติกน้ำให้หนูใหม่หน่อยหนูจะเอาไปกินที่โรงเรียนน่ะหนูอยากได้อันใหม่ว่าซั่นอยากได้คิตตี้ ของเจ้าของเป็นเจ้าหญิงรูปเจ้าหญิงแบบนี้อยากได้คิตตี้ไปเห็นของเพื่อนเป็นคิตตี้ว่าซั่นอยากได้
ห้องน้ำพร้อมใช้งาน
หนูจะเอาคิตตี้นะ หนูอยากได้ หนูเห็นเพื่อนน่ะเอามาที่โรงเรียนน่ะสีชมพูอ่ะหนูอยากได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบอกแม่ให้สั่งเอาสั่งกับสั่งสนุกว่ะ แล้วอันเก่าหนูล่ะลูก
ผู้โดยสาร
อันเก่าหนูเอาไว้ให้น้องว่าซั่น <laughs> อันเก่าเอาไว้ให้น้อง
ของคุณไปด้วยนะคะ
อร่อย
เย้ และอีกเสร็จสิ้น
เสื้อผ้าก็มากมากขอใส่แต่ชุดเจ้าหญิงเสื้อผ้านะ
คุยเรื่องความปลอดภัยกับ
หนูใส่ชุดเจ้าหญิงได้ไหมวันนี้หนูอยากใส่อยู่หั่นล่ะ โอ้
เครื่องบินนั้นเป็นวิธีการเดินทางที่ดี
อีหยังมันมาคักมักแนว
ขอให้ปฏิบัติตามกฎและเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อย และรัดเข็มขัดหลังขึ้นเครื่อง
ฮ้อน
และจงฟังลูกเรือ
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
เป็นผู้โดยสารที่สุภาพและมีระเบียบ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ
คลิปนี้กับซ้ำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆในเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย แม่ขอกินของหวานต่อก่อนเนาะพี่น้องมันฮ้อน ขอเป่ากินแบบแซ่บๆกันค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ